จัดรถกระบะแคปเข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันสำหรับใครที่กำลังตามหาสาย Toyota Hilux Revo เครื่อง 2.4 ตัว Entry Z Edition วันนี้ปั๊บจัดมาให้ปี 2020 สภาพสวยๆผ่อนค่างวดเพียง 6,000 บาทตลอดสัญญา ประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ไม่มีประวัติก็ยังจัดได้ลูกค้าจ๋าคันนี้บอกได้เลยสภาพสวยปีใหม่ แต่งล้อแม็กมาให้สวยๆ เดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดตัวรถ ออกรถนี้จองเพียง 999 บาท ดูคลิปนี้มารับส่วนลดทันทีไปอีก 5,000 บาท สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้น้องแป๊บจัดรถสายกระบะแคปมาให้อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหารถกระบะแคปผ่อนถูกปีใหม่สภาพสวยแต่งซิ่งมาให้ด้วย มาจัดคันนี้หรือมาดูคลิปนี้กันน้องแป๊บได้เลยนะคะ จัดโปรโมชั่นเดือนนี้มาให้นะคะ Countdown Sale 2024 จองเพียง 999 บาท ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโล และมาพร้อมกับบัตร SRT Family Card มาให้พร้อมด้วยนะฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานขับฟรียาวไปอีก 90 วันออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าตามมาชมในส่วนของรายละเอียดตัวรถรอบๆคันทั้งภายนอกและภายในในคลิปนี้กันเลยจ้า และนี่คือเจ้าสุดหล่อที่แป๊บจะพามาชมวันนี้นะคะ เป็นสายโตโยต้านะคะ เป็นตัว Revo Smart Cab เครื่อง 2004 สภาพสีสวย ได้โฉมหน้า All New โฉมหน้าป้ายแดงกันเลยลูกค้าจ๋าตัวนี้ เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำมาพร้อมโลโก้ตรงกลางนะคะ สวยๆ โลโก้ใหญ่ ๆ ตัวรถนะคะ บอกได้เลยกระจังหน้าด้านหน้าสวยงามมาก ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนนะคะ ตัวไฟหน้านะคะ ฝั่งขวาของตัวรถก็สภาพสวยๆ ตัวกรอบไฟไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะจ๊ะ นี่ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาลูกค้าจ๋าตัวรถเป็นสีเทานะคะสวยๆเดิมๆเลย ตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะตัวนี้ไฟเลี้ยวต่างๆนะคะ ในกรอบไฟก็สามารถใช้งานได้แบบปกติไปเลย เดี๋ยวมาดูสภาพด้านข้างของตัวรถก็อย่างที่บอกนะคะ รถสวยเดิมไม่มีโดนมานะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกรอไม้ตัวเจอรับซื้อคืน 100%เลยลูกค้าจ๋าเดี๋ยวมาดูรายละเอียดภาพตัวรถกันก่อนเลยนะคะ ด้านข้างของตัวรถคันนี้รับแต่งซิ่งมาให้ด้วยล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยลูกค้าจ๋าเป็นล้อแม็กเวลนะคะ JP สวยๆแบบนี้เลย นี่ สภาพตัวยางนะคะ 225/50 R18 นะคะ ตัวน้องสภาพสวยงามมากลูกค้าจ๋า นี่ ตัวล้อตัวแม็กต่างๆนะคะ ตัวนี้ได้ยางปี 2024 นะคะ สัปดาห์ที่ 31 ตัวยางหยอกหนานะคะ ร่องลึกพร้อมใช้งานกันแบบยาวๆไปเลยลูกค้าจ๋าตัวนี้ตกแต่งในส่วนของตัวคิ้วล้อมาให้ด้วยนะลูกค้าเนาะสวยๆหล่อๆทั้ง 4 ล้อแบบนี้เลย ตัวนี้ได้เครื่องยนต์ 2004 นะคะ นี่ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวที่กระพุ้งแก้มนะคะ มาพร้อมกับอักษรนะคะเป็นโครเมียมด้านข้างก็มีมาให้ครบตัวนี้ กระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถนะคะ ลูกค้าจ๋า สวยงามมากนะ โดยรวมสีตัวรถนะคะ รอบๆคัน รถเพิ่งเข้ามาเคาะฟังเสียงนะคะตัวนี้ สีเดิมๆนะลูกค้าเนาะรถไม่มีโดนมานะคะ ตัวนี้เบ้ามือจับนะคะ ก็เป็นสีดำนะตัดกับสีตัวรถ กระจกจากศูนย์โตโยต้ามาให้นะคะ นี่ทั้งสองฝั่งเลยลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในตัวรถกันต่อเลย คันนี้เป็นกระบะแคบนะคะ สวยๆ เปิดแคบได้กว้าง หัวน็อตต่างๆ สวยเดิมนะคะ ให้เห็นกันก่อนเลย เดี๋ยวไปให้ดูเม็ดอาร์คกันต่อ นี่แข็งนิดนึงลูกค้าจ๋าเม็ดอาร์คกลมสวย เรียงรายเดิมๆ นี่รายละเอียดรอบคันเม็ดอาร์คตัวรถไม่มีโดนมา ไม่มีโดนข้างมานะลูกค้าเนาะนี่สีสวยนะสีเดิม นี่มีแค่ฝุ่นนะลูกค้าเนาะไม่มีเก็บงานมาตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ เป็นกระบะแคบ เป็นกระบะแคบเปิดแคบได้กว้างนะคะ ตัวรีโวของเรา เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ครบนะคะ ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิม แผงประตูนะคะ ฝั่งแคบตรงนี้ก็สวยเดิม ลูกค้าจ๋าหัวน็อตไม่มีรอยขันนะคะ รอยแกะ เม็ดอาร์คซีลเดิมนะคะ นี่ให้เห็นกันแบบชัดๆ ตัวน้องเป็นปี 2020 นะคะ สภาพสวย นี่ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดซอกประตูนะคะ ด้านหน้ากันต่อเลย หัวน็อตสวยเดิมนะคะ นี่ แผงประตูนะตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าได้เป็นพลาสติกขึ้นรูปสวยๆเลยลูกค้าจ๋า นี่ประตูฝั่งบาน ผู้โดยสารด้านหน้าสวยๆนะคะ เม็ดอาร์คกลม สวยเรียงรายทุกจุดรถไม่มีรอยเปลี่ยนแผงประตูแต่อย่างใดมานะคะลำโพงต่างๆ ช่องใส่ของต่างๆ ใส่แก้ว ใช้งานได้ปกติเลยลูกค้าจ๋าเปิดแคปได้กว้างนะคะ นี่ สวยกิ๊บมากนะคะ ตัวนี้ เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้แต่งซิ่งมาให้แล้วด้วย ในส่วนของตัวกระบะด้านหลังนะคะ สวยเดิม อาจจะมีร่องรอยนิดๆหน่อยๆนะลูกค้าเนาะตัวนี้ สภาพสวยโดยรวมนะคะ ตัวรถเดิมๆเพิ่งล้างทำความสะอาดมาตัวนี้ เป็นช่องเติมเชื้อเพลิงนะคะ เปิดปิดใช้งานได้ปกติ ตัวคิ้วล้อก็มีมาให้ทั้ง4ล้ออย่างที่แป๊บบอกนะตัวนี้ได้ล้อแม็กเวลนะคะ JP นี่ล้อแม็กเวลสวยๆขอบยาง 18 ตัวนี้นะคะ ยาง 255/50 R18 ได้ยางปีใหม่อย่างที่บอกนะคะ สัปดาห์ที่ 31 นะคะ ปี 2024 นี่สภาพภายในนะคะ สวยงามมากลูกค้าจ๋า ตัวนี้นะคะเป็นตัว Z Edition นะคะ นี่มีสติกเกอร์มาให้พร้อมนะคะ ด้านหลังของตัวรถกันต่อเลยตัวนี้ ก็จะมีในส่วนของกันชนด้านหลังนะคะ เป็นเหล็กแข็งแรงขึ้นลงได้สะดวกนะคะ ตัวนี้ก็เจ้าของเดิมใส่ให้มาครบแล้ว ลูกค้าจะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย เราเปลี่ยนแม็กให้ยางใหม่มาให้ด้านหลังมีมาให้พร้อมตัวนี้นะ ไฟด้านหลังนะคะกรอบไฟโคมไฟต่างๆ สวยเดิมนะคะ ไม่มีรอยชำรุดนะคะ ตัวไฟต่างๆ เราก่อนออกรถเรามีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมาให้ด้วยนะคะ ตัวโลโก้นะคะเป็นโครเมียม ต่างๆ ก็ยังอยู่ครบสวยเดิมนะคะ ตัวนี้ นี่อีกฝั่งหนึ่งก็สวยงามนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะคะสำหรับเจ้ารีโวของเรานะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดนะคะ ฝากระโปรงด้านหลังนะลูกค้าเนาะนี่แม็กไลเนอร์นะคะ มีมาให้พร้อมหัวน็อตต่างๆ สวยเดิมลูกค้าจ๋า นี่ ตัวนี้นะคะ หัวน็อตทั้งซ้ายทั้งขวาเม็ดอาร์คต่างๆ สวยเดิมอยู่ครบนะคะ ตัวนี้ มีแม็กไลเนอร์มาให้สภาพก็มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างแล้วนะลูกค้าเนาะส่วนของตัวแม็กไลเนอร์ต่างๆ นี่ตัวรถสวยเดิมมากนะคะ ขึ้นลงได้สะดวกตัวนี้มีบันไดด้านหลังมาให้ ตัวยาง spare นะคะ เราก็มีมาให้ช่วงล่างต่างๆ สภาพ สวยเดิมนะลูกค้าเนาะนี่ให้เห็นกันแบบชัดๆไปเลยนะคะ ตัวเม็ดอาร์คต่างๆ สวยเดิม เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวน้องสีสวยสีเดิมนะคะ ลูกค้าจ๋าเพราะฟังเสียงนะคะ ดูตัวสีต่างๆ สวยเดิมอาจจะมีร่องรอยเล็กๆ บางๆนะคะ ลูกค้าจ๋าเล็กๆ บางๆนะตัวนี้ขัดสีก็ออกนะคะ นี่สติกเกอร์ Z Edition ติดมาให้พร้อมทั้งสองฝั่งนะคะ ตัวล้อต่างๆ ก็อย่างที่บอกนะคะ ตัวล้อได้ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กเวลสวยๆยางปีใหม่ดอกยางหนาร่องลึกนะคะ ตัวยางได้ยางปี 2024 ทั้ง 4 เส้นนะคะ คิ้วล้อแต่งหล่อๆมาให้พร้อมนะคะ นี่ ตัวรถบอกได้เลยว่าสวยเดิมอาจจะมีรอยขีดข่วนสะเก็ดหินบ้างนะคะ เล็กน้อยเป็นธรรมดาของรถมือสองนะคะ แต่ให้เก็บงานมันต้องเก็บทั้งชิ้นนะคะ ลูกค้าจ๋าอันนี้ก็คือได้รถเดิมๆไปเลยค่ะ นี่สวยๆแล้วนี้ราคาตัวนี้จัดราคาโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วย นี่ตัวนี้กระจกจากศูนย์โตโยต้านะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งผู้โดยสารกับฝั่งคนขับกันต่อเลยนะคะ มามือจับสีดำนะคะ ตัวนี้นี่แผงประตูสวยเดิมลูกค้าจ๋า เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายกันแบบทุกจุด หัวน็อตไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนนะคะน็อตเดิม ไม่มีเปลี่ยน แผงประตูมานะคะ นี่ เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำสวยๆ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจก มองข้างกระจกปรับไฟฟ้าให้หมดแล้วนะคะ ตัวนี้ กระบะแคบต่างๆ สวยเดิมนะคะ นี่หัวน็อตต่างๆ สติกเกอร์ต่างๆ ยังมีมาให้ครบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเม็ดอาร์ตกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้ เม็ดอาร์ตกลมสวยทุกจุดลูกค้าจ๋าตัวนี้ ให้เห็นกันแบบชัดๆเลยนะคะ รถไม่มีโดนมาอย่างแน่นอนนะคะ ในตัวของตัวแผงประตูนะ ฝั่งคนขับก็เช่นเดียวกันสีสวยเดิมตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวแป๊บเปิดตะเข็บอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวลำโพงต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะคะ นี่ตัวเปิดมีช่อง ใส่แก้วใส่ของให้ด้วยเข็มขัดนิรภัยมีมาให้นะคะตรงแผง เข็บตรงนี้นะคะ ก็สภาพสวยเดิมนะคะ หัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่ารอยขันน็อตแต่อย่างใดเม็ดอาร์คกลมสวย ไม่มีเปลี่ยนมานะ ตัวตะเข็บด้านข้างของตัวรถนะคะน็อตสวยเดิมโรงงานแน่นอนตัวนี้ ด้านหลังตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เบาะหนังนะคะ นี่ไม่มีร่องรอยการชำรุดนะคะ ตัวเบาะสภาพสวยเดิมลูกค้าจ๋าด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นตัวผ้านะคะ เป็นพลาสติกด้านบนตัวนี้ คอนโทรลด้านบนนะคะ หรือว่า สภาพภายในโดยรวม headroom ต่างๆนะคะ สวยเดิมสวยงามมากนะ พื้นพรมต่างๆนะ ตัวนี้แค่ล้างทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆนะ ตัวน้องก็สามารถจอดขายได้เลย หรือใครดูตัวน้องมาจากช่องทางออนไลน์ ก็เพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อรถก็สามารถเข้ามาชมนะคะ รายละเอียดตัวรถในคลิปน้องแป๊บได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋านี่สภาพภายในโดยรวมตัวนี้ได้เบาะผ้าสีดำสวยๆนะคะ เบาะคู่หน้าด้านหน้านี่ ในส่วนของตัวเบาะก็สามารถปรับได้นะคะ ลูกค้านะเลื่อนไปหน้าได้ไปหลังได้เลยนะคะ ตามความเหมาะสมตามสรีระของผู้ขับขี่นะคะ ตัวนี้อ่ะเข้ามาด้านในแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ตรงเพดานด้านบนกันต่อเลยนะคะ ตัวไฟต่างๆนะคะ ใช้งานได้ปกติอยู่นะคะ ม่านบังแดดต่างๆ ตัวไฟนะคะ นี่เซตให้ดูนะคะแป๊บเช็คให้ดู มีช่องใส่แก้วตัวไฟใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของกระจก ด้านหน้ามาให้ด้วย มีตัวจับนะคะ ขึ้นลงตัวรถได้สะดวกนะคะ ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดพวงมาลัยมี SRS Airbag คู่หน้านะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวตรงเข่าตรงนี้ก็มีนะคะ ถุงลมมาให้ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะ มีมาให้ถึง 2 ดอกเลย เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันต่อเลย ตัวนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 129,611 กิโลเมตร ถือว่าใช้งานปกติอยู่นะคะ ลูกค้าจ๋า เป็นรถกระบะใช้งาน ตัวนี้ได้หน้าจอ ระบบ ทัชสกรีนนะคะ ลูกค้าจ๋านี่ หน้าจอสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ Apple CarPlay ได้หมดเลยลูกค้าจ๋า สภาพพร้อมใช้งานนะคะ นี่ ปรับ volume โทรได้นะคะ ได้หมดเลย Android Apple CarPlay USB iPod เชื่อมต่อบลูทูธวิทยุนะคะ ได้หมดเลยลูกค้าจ๋าตัวนี้บอกได้เลยว่าฟังก์ชันออปชันเขาจัด มาให้แจ่มเหมือนกันนะคะ ช่องใส่ของต่างๆก็มีมาให้นะคะ ถึง 2 ช่องเลยลูกค้าจ๋านี่พวก ในส่วนของตัวหน้าเล่มนะคะ คู่มือต่างๆ ก็มีมาให้พร้อม นี่พื้นพรมด้านหน้าสวยเดิมนะลูกค้าเนาะ คอนโทรลหน้าสภาพสวยๆนี่ตัวจกนะคะ กระจกมองหลังก็ไม่มีร่องรอยการแตกชำรุดนะคะเติมลงมาด้านล่างตัวนี้ ระบบแอร์ปรับแบบอนาล็อกนะคะ ลูกค้าจะปรับได้ 4 ระดับตรงนี้นะคะ 1 2 3 4 นี่ปรับได้เลยทิศทางนะคะ เซตระบบได้ปกติตัวนี้มี power outlet นะคะ พวก ตัวหัวแปลงไฟนะคะ ต่างๆก็มีมาให้นะคะ มีตัวเก๊ะใส่เหรียญต่างๆก็มีมาให้ ตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์ manual นะคะ 6 speed เป็นเกียร์ใหม่มาให้ ในส่วนของเบรกมือใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวช่องใส่แก้วมีมาให้ ตัวนี้ก็จะมีเก๊ะนะคะ ระหว่างผู้โดยสารด้านหน้ากับคนขับก็มีมาให้นะคะ ไว้ใส่ ของสัมภาระกระจุกกระจิกเล็กๆน่ารักนะคะ ก็ มีมาให้พร้อมถือว่าโอเคเลยนะคะ โดยรวมสภาพตัวรถเครื่อง 2004 เดี๋ยวแป๊บพามาดูรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ นี่ตัวนี้เป็นห้องเครื่องตัวนี้เป็น ตัวเติมเชื้อเพลิงนะ เปิดปิดสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ โดยรวมแล้วตัวน้องสภาพสวยงามมากลูกค้าจ๋าอ่ะ เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียด กันต่อเลยนะคะ ตัวนี้นี่สภาพด้านข้าง ฝั่งขวาของตัวรถสภาพยังสวยนะคะ ลูกค้าจ๋าดี ตัวอักษร ตัวไฟ ด้านข้างต่างๆนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย ตัวนี้ก่อนออกรถมีการตรวจเช็คจากช่างมาให้นะคะ ตัวล้อแม็กหน้าอย่างที่บอกนะคะ เป็นล้อแม็กทั้ง 4 ล้อ มาพร้อมคิ้วล้อสวยๆ มีมาให้พร้อม ตัวรถของเรามีการตรวจเช็คจากบริษัทชีเชอร์นะคะ มาให้มากกว่า 274 รายการ ลูกค้าสามารถสแกน QR code นะดูโครงสร้างตัวรถได้เลยนะ ตัวรถปีใหม่นะ ผ่อนถูกด้วยสำหรับคันนี้เดี๋ยวตามแป๊บมาชมสภาพห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ สภาพห้องเครื่องของตัวน้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้สภาพสวยเดิมนะคะ ตัวรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไม้ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มสวยเดิมมากลูกค้าจ๋า เม็ดอาร์คด้านหน้าต่างๆนะคะ นี่สวยๆกิ๊บๆกันเลยลูกค้าจ๋ารถเพิ่งล้างทำความสะอาดเดี๋ยวเรามาดูด้านซ้ายของตัวรถกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้ นี่รายละเอียดหัวน็อตต่างๆ สวยเดิมมากเม็ดอาร์คต่างๆนะคะแผ่นเพสามารถตรวจเช็คได้ตัวนี้นะคะ ตัวน้องเป็นโมเดลปี 2020 นะคะ รหัสเครื่องยนต์ 2GD FTV นะคะ นี่ หัวน็อตฝากระโปรงด้านบนก็ยังคงสวยไม่มีรอยขันรอยแกะนะคะ สวยเดิมมาให้นะคะ เม็ดอาร์คกลมนะคะ ไม่มีรอยบิดเบี้ยว นี่แผงกันความร้อนมีมาให้พร้อม นี่ให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งขวาของตัวรถกันต่อเลย หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ มีตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้ามาให้นะคะ นี่เพิ่มความมั่นใจได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าว่าเราไม่มีเปลี่ยนฝากระโปรงมานะคะ ตัวสภาพห้องเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ เป็นเครื่องยนต์ 2004 2,393 ซีซีนะคะ นี่สวยเดิมมากลูกค้าจ๋าก่อนออกรถมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะ2ครั้ง 20,000 กิโลนะคะ ลูกค้าจ๋า เปลี่ยนมาให้นะคะในส่วนของตัวแบตเตอรี่ต่างๆ เราก็เช็คมาให้ ห้องเครื่องสภาพสวยๆเดิมๆนะคะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย เดี๋ยวแป๊บจะมาย้ำรายละเอียดโปรโมชั่นนะคะ ตัวรถกันต่อเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้ากระบะแคปแต่งซิ่งคันนี้นะคะแป๊บจัดมาให้ดูโดยรวมสภาพรอบคันนะคะสวยถูกอกถูกใจคุณลูกค้านะก็สามารถจับจองของแป๊บมาได้เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้งคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo นะคะ Smart Cab เครื่อง 2.4 Entry Z Edition ตัวนี้นะสภาพสวยๆ ตัวน้องเป็นปี 2020 เลยลูกค้าจ๋าจัดราคามาเพียงแค่ 359,000 บาท ตัวน้องผ่อนเพียง 6,000 บาทตลอดสัญญาเป็นรถมือเดียวนะเครื่องยนต์ดีเซลสภาพสวยๆ คันนี้ลูกค้าไม่มีประวัติหรือมีประวัติก็สามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ สนใจคันนี้ออกรถง่ายออกได้ทุกอาชีพสนใจรถกระบะแคปนะคะแต่งซิ่ง ใส่ล้อแม็กมาให้ โทรหาแป๊บมาได้เลยที่เบอร์ 0611786999 นะคะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นซองเพียง 999 บาทค่ะฟรียาว 90 วันถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีมาให้ 2 ครั้ง 20,000 กิโล และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ลูกค้าที่ดูไลฟ์นี้มานะคะ จับจองนะแป๊บ รับส่วนลดทันทีไปเลยนะคะ มูลค่า 5,000 บาท ลูกค้าจ๋าฟังไม่ผิดนะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามแป๊บมาได้เลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองสภาพสวยๆนะ คิดถึงเสรีไทยรถสวยนะ รถกระบะแคปน้องแป๊บมีมาให้เลือกมากมาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแป๊บด้วยนะคะหน้าแป๊บจะมารีวิวเป็นรถรุ่นไหนนะคะ ฝากติดตามไว้ในช่องนี้ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย